ไหนไม่ใช่เพลงอนิเมะมันจะมีหมด3สามเพลงพอเปิดครบสามเพิให้สัญญาณก็คือตบได้เลยช้อย A มาช้อย B อโ,โอเคต่อไปช้อย C อีฮามันดูเมะหมดเลยอะช้อย B ครับตบเต้างอนอย่างเร็วอะข้อถัดมาช้อย A ช้อย B คอยสี่ออ C ค้ <P itch. S 2> oh, อยสี่ครับอ๋อเอครับจบเลยตีมาจากโซโล่เลยบลิงข้อต่อมาเอ ข้อ4ครับจุ๊ตาตีมาจากเคป๊อปตีข้อต่อมาช้อยเอชอยบีต่อไปช้อยสี่ดีครับตุ๊กตาต่อมาข้อสุดท้ายช้อยเอ ช,ช้ o i B. c h o c C. ค่ะถูกต้กกไม่ว่ากันเละยยอดโหดยอดสุดยอดอยู่ดีๆเนี่ยจริงมาก